สวัสดีครับผม ชื่ออภิวัฒน์ถาวรนะครับ ปัจจุบันเลี้ยงด้วงสาคูนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราโดยการแปรรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วงฟรีซแช่แข็งนะครับด้วงทอด แล้วก็ตอนนี้กำลังทำ คิดเรื่องทำน้ำพริกอยู่ครับจุดเริ่มต้นของเราก็คือครั้งแรกเราเลี้ยงปูนะครับเลี้ยงปูนาแต่ด้วยเวลาของเรามีจำกัด ก็เลยไป เห็น แมงตัวนี้แหละครับบินลงมาเราก็เลยจับมาเพาะ จุดเริ่มต้นเลยครับจับมาเพาะ แล้วมันก็ได้ผลครับก็เลยเลี้ยง ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับโดยการขยายพันธุ์เรื่อยๆ เมื่อเราเลี้ยงแล้วได้ผลครั้งแรกเราก็สั่งพ่อพันธุ์จากใต้ลงมาเลี้ยงเลยครับ แล้วเราก็นำสู่ถึงปัจจุบันนะครับคือเมื่อเราศึกษาแล้วเห็นว่ามันกินได้ มันมีแหล่งกินอยู่นั่นก็คือทางภาคอีสานและภาคใต้นะครับ ทางเหนือของเรากินแถวล้านนานะครับเราก็เลยนำมาประยุกต์ว่ามันน่าจะได้ในพื้นที่ของเรา ก็เลยนำมาต่อยอดนะครับกระแสดีครับของเราได้รับการตอบรับอย่างดีเพราะว่าประสิทธิภาพของเราในการคัดด้วงแล้วก็ในการล้างท้องของด้วงเราได้รับการยอมรับตรงนี้ครับยากครับผมใช้เวลาทั้งหมด3 เดือน กว่าที่จะทำให้คนรู้จักได้กว่าที่ทำให้รู้คุณภาพได้ กว่าที่ทำให้เปิดตลาดได้ครับเพราะว่าในพื้นที่ของเรานี่คือ ปิดตายเลยในเรื่องของการตลาดครั้งแรกที่เราได้ตัวด้วงนะครับเมื่อเราเรียนรู้วงจรของด้วงทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์ด้วงที่ทำสู่ลูกด้วงจนก้าวสู่การ เอาลูกด้วงมาทำพ่อพันธุ์ต่อเมื่อได้วงจรของมันแล้วเราจึง ขยายเมื่อขยายปุ๊บเรามีตัวด้วงขึ้นมาปริมาณมากขึ้น จึงนำด้วยการ ทอดแจก ให้กิน ไปเรื่อยเลยไม่ว่าจะเป็นตัวด้วงสดด้วงแช่แข็งที่เราคิดที่จะทำให้เขาฟรีๆแล้วครับ จนเกิด ความรู้จักและการได้รับการยอมรับมา หลังจากนั้นเราก็เริ่มสู่ โลกออนไลน์ แล้วก็ได้มาเรื่อยๆครับ จนปัจจุบันครับ ของเราก็อยู่ที่3ผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าเป็นด้วงแช่แข็ง ด้วงอบกรอบแล้วก็ด้วงทอดครับ
มองเห็นอะไรในมัน
คือตัวเนี้ย ด้วงตัวนี้มันมีโปรตีนที่สูงที่สุดในบรรดาของด้วงทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิ้งหรีดแล้วก็พวกนี้มันเป็นตลาดที่คนรู้จักอยู่แล้ว อันนี้เราเลยต้องการที่จะมันต่อยอดให้สิ่งที่แปลกใหม่ขึ้นมาว่าของเรามัน พื้นที่เราไม่มี เราจึงนำเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเราจะประยุกต์ยังไงให้มันได้ และเราก็ถูกทำถึง ทุกวันนี้แหละครับว่ามันน่าจะเป็นต่อการต่อยอดที่ลงตัว เพราะด้วยการปริมาณของโปรตีนของด้วงตัวนี้เป็นโปรตีนที่สูงที่สุดในบริการด้วงทั้งหมดเลย มันไม่ยากครับด้วงเนี้ยตัวนี้มันสามารถสกัดเป็นน้ำมันได้นะฮะมันมีสารของมันในตัวเอง มันไม่ยากเลยเนาะวัตถุดิบมันก็หาได้ตามพื้นถิ่น นะครับ ที่เรามี ของเราอยู่ที่ 4-6 หมื่นต่อเดือนครับ ในเดือนนึงเราต้องขายอยู่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ 200-300 โลต่อเดือน แต่เรามีออเดอร์อยู่ที่ 400 โลต่อเดือน เราทำไม่ถึงแล้วครับ แต่เราก็หมุนเวียนโดยด้วงของเราเองครับของเรามีนะครับทางเพจของเราคือด้วงสาคูนายเอนะครับ แล้วก็ทาง Facebook ทางผู้ชายปากหวานนะครับ ต้นทุนในการทำมันไม่แพงเลย ตัวพ่อพันธุ์เราอยู่ที่ 10 บาทนะครับ หรือ เราก็ ช่วยได้ที่ 8 บาทเราก็ขายได้นะครับ ในส่วนของสาคูเราจะต้นทุนสูง จริงๆต้นทุนสูงที่สาคูอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า เราใช้มาจากพื้นที่ไกล จากใต้เลย มันก็ตกโลที่ 10 บาท แต่เราสามารถที่จะเลี้ยงด้วยกากมันสดได้ กากมันสดเนี่ยเป็นต้นทุนที่ต่ำมากนะครับ แทบไม่ต้องเสียเงินเลย เราไปขอเขาได้หรือซื้อราคาต่ำก็ได้ครับ ราคากิโลละไม่ถึงบาท อันนี้เราตกกิโลละ10 บาทซึ่งมันผิดกัน ในการส่งเนี่ยจะมีปัญหาอยู่ที่ว่า ในด้วงแช่แข็งนะครับ เราสูญเสียต่อเสี่ยงต่อการที่จะด้วงเน่าด้วงเสียนะครับด้วงสดเราจะไม่ส่งอยู่แล้ว ในการส่งทางไปรษณีย์แต่ด้วงสดเราขนส่งด้วยตัวเราเอง นะครับ ใช้เดินทางเช้าวันนี้ก็ถึงเย็นก็ถึงเราจะไปเองนะทางอีสานที่ในขณะที่ด้วงทอดเราส่งได้ตามปกติ แต่ด้วงฟิชแช่แข็งเนี่ย เราจะแช่แข็งก่อนนะครับ แล้วก็ในการบรรจุกล่องโฟมนะครับ เราจะพันด้วยฟอยล์นะครับ แช่ถุงแช่เย็นไว้ อัดกล่องโฟมเสร็จเราจะบรรจุน้ำแข็ง มัดถุงดำเข้าไป จะอยู่ได้ประมาณ 3 วันครับถึงจริงๆด้วงตัวนี้โอเคเรามองตรงว่าสภาพและขนาดของตัวเรามันน่ากลัวนะ เพราะว่าถามว่ามันกัดไหมมันกัดนะครับ กัดแต่รสชาติมันอ่ะมันเป็นสิ่งที่น่าลิ้มลองจริง เพราะความมันความหอมของเขาอ่ะมันมีมาก ทุกอย่างอยู่ที่ความกล้าแหละครับ เราอยากกินอะไรเราต้องลองว่ารสชาติเป็นยังไง แต่มันหวานแน่นอนบอกรับประกันเลยครับว่าต้องลองครับ ลองไม่พอต้องกล้าครับ